สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้อยู่กับนก Lady Car 168 นะคะวันนี้นกเอารถราคาย่อมเยามาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะก็มีราคาตั้งแต่ไม่ข้ามแสนจนถึงไม่เกิน 300,000 นะคะในคลิปนี้มาให้พี่ๆได้ชมกันเนาะเดี๋ยวนกจะคัดมาให้ทีละคันเลยนะคะอย่างคันแรกเลยค่ะด้านหน้านะคะเป็นรถ Vios นะคะพี่นะคันนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยคันนี้เนี่ยเป็นสีดำเครื่องยนต์ 1.5 ตัว E นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 290,000 กิโลนะคะราคาขายอยู่ที่ 129,000 บาทนะคะพี่นะ 129,000 นะคะพี่กับรถ Vios คันนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งรถเป็นปี 2022 นะใครอยากได้รถโฉมนี้เอาไปแต่งซิ่งแต่งหล่อนะคะสามารถซื้อได้เลยค่ะนะคะรถของเราคัดเกรดเรียบร้อยค่ะเป็นรถสวยรถเกรด A เลยนะคะพี่ๆไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วนะคะมาพร้อมไฟตัดหมอกเนาะตัวกระจังหน้าก็เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะบอกเลยว่าสวยหรูนะโฉมนี้เนี่ยคือลูกค้าชอบนะซื้อไปแต่งนะคะไปแต่งซิ่งเนาะเอาไปแต่งเครื่องเสียงหรือว่าเอาไปแต่งล้อแม็กนะคะรถออกมาก็สวยแล้วนะรุ่นนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะสำหรับตัว Vios คันนี้ใครสนใจหาอยู่นะคะติดต่อมาได้เลยก่อนที่รถจะโดนจองนะคะพี่ 129,000 บาทเท่านั้นเองนะคะซื้อสดได้เลยหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะพี่นะใครอยากผ่อนเบาๆก็ติดต่อสอบถามนกมาได้เลยค่ะรถปี 2012 นะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะมีสปอยเลอร์หลัง มาให้เรียบร้อยนะคะสปอยเลอร์หลังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะแล้วก็ ตัว ด้านหลังนะคะมีกล้องมองหลังให้แล้วนะสำหรับ Vios คันนี้นะคะนี่เลย โฉมปี 2012 นะคะคันนี้โฉมปี 2012 ค่ะตัว เบ้ามือเปิดประตูเนี่ยเป็นโครเมียมแล้วนะคะแบบนี้เลยใครอยากได้ติดต่อมานะรถเพิ่งเข้ามาเลยค่ะคุณพี่ขายกันไปเลย 129,000 นะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 2-3,000 บาทอะนะคะประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะพี่ใครสนใจจัดฟรีดาวน์ได้นะคะหรือว่าใครสนใจซื้อสดได้เลยนะคะคุณพี่ซื้อสดได้เลยค่ะคุณพี่นะคันนี้ใครสนใจติดต่อมานะคะ 098-794-2791 ค่ะ Vios เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E นะคะปี 2019 เนาะสนใจติดต่อมาค่ะ 129,000 บาทค่ะ เดี๋ยวนกพาพี่ๆไปชมกันต่อไปเลยนะคะ มากันต่อค่ะอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถ Yaris นะคะทรงแฮชแบ็ก5ประตูแบบนี้นะเข้ามาใหม่เช่นกันค่ะก็คือโซนด้านหลังเป็นรถโซนเข้าใหม่ทั้งหมดนะคะวันนี้นกเอา Yaris ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะเครื่องยนต์ 1.2 เป็นตัว G นะคะก็คือตัวท็อปนั่นเองนะคะพี่ๆสนใจซื้อคันนี้ติดต่อมาได้นะรถเป็นสีฟ้านะรถเป็นสีฟ้าค่ะราคาของเขาอยู่ที่ 259,000 บาทนะ 259,000 ได้ตัวท็อปไปเลยค่ะคันนี้นะคะฟรีดาวน์นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 4,000 กว่าบาทนะ เดือนละ 4,000 กว่าบาทนะคะ สนใจติดต่อมาได้นะ เป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้เป็นออกสีฟ้านะพี่นะ นี่ <laughs> ในกล้องมันชัดไหมคะ ถ้าในกล้องมันออกสีบรอนซ์ก็ไม่ใช่นะ สีเพี้ยนนะคะ ในกล้องเนาะ จริงๆรถเป็นสีฟ้านะคะ เป็นฟ้าอ่อนๆนะคะ พี่ใครอยากได้ตัวท็อปรุ่นนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลย 259,000 นะ ฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะคะ พี่รายได้หมื่นต้นๆออกได้นะ คันนี้ไม่ต้องค้ำประกันนะคะ ไม่ต้องค้ำประกันเลยค่ะ ออกคนเดียวได้เลยนะคะสำหรับตัวยาริสทรง 5 ประตูคันนี้ใครหารถ ที่เป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ ไปวิ่งใช้งานเนาะ ค่างวดเบาๆ เดือนละ 3,000 กว่าบาทเนี่ย 3-4,000 นะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ พี่คันนี้รถว่างอยู่นะคะ ใครสนใจจองได้เลยค่ะ 0987942791 นะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับยาริสเข้ามาใหม่ค่ะ เครื่องยนต์ 1.2 นะ ตัว G นะคะ สนใจติดต่อมานะคะ อย่ารอช้านะคะ พี่รถราคาดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ สนใจนะรถคันนี้ติดต่อมาสภาพสวยเกรด A คัดเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวนกพาพี่ๆไปชมคันอื่นกันต่อไปเลยค่ะ คันที่ราคาย่อมเยาแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อค่ะ มากันต่ออีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็นรถแคมรี่นะคะ ปีเก่าๆเลยค่ะคุณพี่ ใครอยากได้รถโฉมนี้ไปแต่งซิ่งแต่งหล่อนะคะ เอาไปให้ คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ใช้เข้าสวนนะก็ได้นะคะ หรือว่าซื้อใช้ในทั่วไปก็ได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับแคมรี่เครื่องยนต์ 2.2 คันนี้นะ ใครสนใจนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ราคานี้ไม่ได้บอกผ่านแล้วนะคะพี่นะ ราคานี้ไม่ได้บอกผ่านแล้ว ใครอยากได้รถราคาที่แบบว่าจับต้องได้นะ ไม่อยากจัดไฟแนนซ์เสียดอกเบี้ยนะคะ ซื้อสดได้เลยค่ะคันนี้ 49,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อมาดูรถมาสอบถามได้เลย หรือต้องการมาทดลองขับนะคะ ติดต่อนกได้เลยค่ะ 0987942791 นะคะ อยู่ บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ สนใจซื้อคันนี้ติดต่อมาค่ะ ราคา 49,000 บาทนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวนกพาพี่ๆไปชมคันต่อไปกันค่ะ และมาต่อกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถ Altis นะคะพี่นะโฉมนี้ปี 2015 นะโฉมนี้ปี 2015 เราขายเพียง 259,000 เท่านั้นเป็นสีเทาดำนะคะพี่นะใครอยากได้โฉมนี้นะติดต่อมาได้ค่ะรถเข้าใหม่นะเดี๋ยวรอล้างขัดเคลือบทำสปาด้านในนะคะใครอยากได้รถราคาประมาณนี้ ติดต่อมาได้เลยได้เครื่องยนต์ 1.6 เป็นตัว G นะคะตรงนี้ 1.6G นะคะสนใจซื้อติดต่อมาได้นะคะ มีคันเดียวนะคะพี่เสน่ห์ของรถมือ2คือมีแค่อย่างละ 1 คันเท่านั้นนะคะพี่ๆสนใจก็รีบติดต่อนะก่อนที่รถจะโดนจองนะคะพี่เพราะว่ารถราคาดีๆสภาพสวยๆเนี่ยอยู่ไม่นานนะคะนกแจ้งเลยนะรถดีๆสภาพสวยๆอยู่ไม่นานนะคะ ราคานี้เนี่ยสามารถจับต้องได้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะพี่นะ 259,000 ก็ผ่อนอยู่มาเดือนละ 4,000 นะสนใจก็ติดต่อมาค่ะสำหรับ Altis เครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะมีล้ออัลลอยให้เรียบร้อยแล้วสีเดิมนะคะโครงสร้างเดิมสีเดิมค่ะนะคะไม่มีเฉี่ยวชนไม่มีรถจมน้ำไม่มีรถไฟไหม้น้ำท่วมนะคะใครสนใจก็ติดต่อมาค่ะมาดูรถมาทดลองขับได้หมดเลยนะคะใครสนใจคันไหนติดต่อ add ไลน์มาได้ค่ะ 0987942791 นะคะเบอร์นกสามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะคุณพี่นะคะเดี๋ยวนกส่งข้อมูลตัวรถนะคะภายนอกภายในแล้วก็ ตัวค่างวดต่างๆให้กับพี่ๆดูได้เลยนะคะสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาค่ะสำหรับ Altis เครื่องยนต์ 1.6G ปี 2015 นะคะราคา 259,000 ค่ะนะคะ เดี๋ยวนกพาพี่ๆไปดูคันอื่นๆต่อเลยนะคะที่ราคาย่อมเยา 200,000 กว่าบาทเนี่ยค่ะนะคะบอกเลยว่าคลิปนี้พี่ๆดูแล้วสามารถเลือกได้เลยนะในงบที่ประหยัดแล้วก็ ในงบที่จับต้องได้นะค่างวดเบาๆเพียงเดือนละ 3,000 4,000 5,000 ไม่เกินนี้นะคะสนใจคันไหนก็ทักนกเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันค่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถยาริสทรงแฮชแบ็กนะคะคันนี้เป็นสีขาวเลยค่ะนะคะแล้วก็มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมแล้วนะคะตัวกระจังหน้านะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะตัดกับสีขาวแบบนี้เลยค่ะตัวล้อเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะมาให้ในตัวรถรุ่นนี้แล้วนะคะกระจกหูช้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะคะแล้วก็ตัวเปิดนะคะตัวเปิดประตูก็เป็นโครเมียมนะคะรุ่นนี้เป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะใครอยากได้รถยาริสก็ติดต่อมาได้เครื่องยนต์ 1.2 ตัว G นะคะนี่เลยค่ะได้ความประหยัดวิ่งได้ประมาณ 23-24 โลลิตรเลยนะคะเป็นอีโก้คาร์นะคะใครอยากได้รถยาริสราคาไม่ข้าม 300,000 ติดต่อมาได้เลยนะคะมีให้เลือกหลายคันนะทั้ง Vios ยาริสมีหมดเลยค่ะในราคานี้นะคะแล้วก็มีเข้าใหม่เป็นซิตี้สีดำนะแสนกว่าบาทก็มีค่ะนะคะถ้าพี่ๆสนใจรถในราคา 200,000 กว่าบาทรีบติดต่อมานะคะเพราะว่าราคานี้เนี่ยอยู่ไม่นานจริงๆค่ะนะคะรถค่อนข้างที่จะเข้ามาน้อยนะคะในราคาแค่ 200,000 กลางๆนะคะ 200,000 กลางๆเนี่ยคือแล้วสภาพสวยเลยนะคะสภาพตามที่พี่ๆเห็นเลยค่ะนะเป็นรถใหม่เพิ่งเข้านะคะราคาย่อมเยาฟรีดาวน์ได้ทุกคันค่ะรายได้หมื่นกว่าบาทออกได้นะคะมีไฟแนนซ์วิ่งทำสัญญาให้ถึงที่นะคะสนใจค่างวดเดือนละประมาณ 3-4 พันนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะนะมีให้เลือกหลายคันเนาะเดี๋ยวนกพาพี่ๆไปปิดท้ายนะคะกับรถกระบะที่ราคา 299,000 กันนะคะบอกเลยว่ามีเข้ามาคันเดียวนะใครพลาดรถกระบะคันนี้ถือว่าพลาดมากๆจริงๆนะรถสวยราคาดีค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลย คันสุดท้ายของคลิปนี้นะคะนกปิดจบด้วยตัวกระบะ4ประตูตัว Highlander นะคะเป็นรถที่เข้ามาใหม่เช่นกันค่ะราคาดีมากๆนะคะ 299,000 นะคะพี่นะใครสนใจกระบะ4ประตูไปใช้งานนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะคันนี้นะคะออปชั่นจัดเต็มนะราคาดีด้วยรถปี 2012 นะคะเราก็เป็นเกียร์ธรรมดานะนกแจ้งเลยนะคะเครื่องยนต์ 2.5 นะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ LED นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมค่ะกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะตัวรถเป็นสีขาวนะมาพร้อมตัวล้อแม็กนะคะพร้อมยางเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวดูกันได้เลยนะคะ นะคันนี้ยางเป็นปี 2023 นะคะพี่นะ ยางปี 2023 ค่ะ เปลี่ยนยางมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็ก เป็นแม็กขอบ 16 นะ สนใจคันนี้ติดต่อมาได้นะคะ ยังว่างอยู่รอเจ้าของนะคะ สนใจซื้อติดต่อมาเลย 0987942791 นะคะ ได้ตัว Highlander นะ มีบันไดข้างเรียบร้อยค่ะ กระจกหูช้างมีตัวไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ตัวเปิดเป็นตัวโครเมียมนะคะ ด้านหลังมีตัวเหล็กนะคะที่เป็นโครงเหล็กแบบนี้ใส่มาให้นะคะ เสมอเก๋งนะใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ 299,000 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.5 ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้ครบแล้วนะสำหรับตัวกระบะคันนี้นะคะ อยากขายมากๆเลยค่ะคันนี้เพราะว่าราคาสุดคุ้มนะคะ ได้ตัวรถที่ โครงสร้างเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมเลขไมล์เดิมๆเลยนะคะ เลขไมล์อาจจะเยอะนิดนึงนะ 200,000 กว่าโลนะคะ แต่ว่ามันคือรถที่ใช้งานจริงเราไม่มีการตัดต่อกรอไมล์นะคะพี่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เราได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครต้องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 5,000 นิดๆนะ 5,000 นิดๆค่ะ นี่คือภายในตัว Isuzu ตัว 4 ประตู Highlander นะคะ ด้านหน้าเป็นจอกลางแบบนี้แล้วนะคะ เป็นจอ Android ใส่มาให้เรียบร้อยค่ะ เป็น Air Auto ค่ะนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะ สนใจซื้อคันนี้รีบติดต่อมานะคะ ก่อนที่จะติดจองนะคะพี่ ณ วันนี้ที่ทำคลิปอยู่นะคะ ยังว่างอยู่นะคะพี่ๆ จองเพียง 3,000 บาทเท่านั้นสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะคุณพี่นกมีไฟแนนซ์วิ่งทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ คันนี้ใครสนใจรีบติดต่อมาก่อนติดจองค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับคลิปนี้นะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกด้วยนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าคลิปหน้านกจะเอารถอะไรมาฝากพี่ๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนลากันก่อนนะคะ ใครอยากได้รถรุ่นไหน ราคาไม่ข้าม 300,000 นะคะ คลิปนี้ดูได้เลยค่ะนะคะ สนใจคันนี้ก็รีบติดต่อมานะคะ 0987942791 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ